จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทั่วโลก Bonjour tout le monde, mes amis français. Comment allez-vous? Moi ça va, ça va, ça va très bien. Aujourd'hui à Paris, il fait pas beau comme d'habitude. <laughs> Il fait beau jamais à Paris. <laughs> Mais il fait pas très froid aujourd'hui. Il a fait 14 degrés. 14 degrés aujourd'hui. Il pleut, ça fait 3 jours, il pleut Paris. Du coup, voilà quoi. <laughs> C'est pour vous dire. Vous êtes bien, hein, non? <laughs> มาพี่น้องทักทายสวัสดีพี่น้องทางฝรั่งเศสนำเนาะค่ะเนาะเพื่อผู้ใดอยากเพิ่นเข้ามาเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นว่าเอ้าคือบ่ทักทายแหน่พอดีว่าอีกละเนาะค่ะเนาะโอ้ยนกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาชมนกเราสิมีรายงานข่าวดีมาบอกแล้วพี่น้องจะฟ้าวไปทางใดเด้อก่อนสิฟังก็กดไลค์ซะก่อนเด้อค่ะเด้อกดไลค์กด Subscribe ก่อนเด้อค่ะเด้อเพื่อนเพื่อนใหม่ก็กด Subscribe เพื่อนเก่าก็กดไลค์เด้อค่ะเด้อพวกเจ้าอย่าขี้ถี่หลาย <laughs> ยายศิริพรไปบ้านผู้ใดกดให้ทุกบ้านเด้อจิบอกให้ <laughs> เดี๋ยวก่อนสิเว้าเรื่องข่าวดีให้ฟังมาชมบรรยากาศในฝรั่งเศสก่อนเนาะพี่น้อง อากาศบ่ดีดอกมื้อนี้นะคะกลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะพวกเจ้าเบิ่งดูอากาศฝรั่งเศส ฝนตกมา3มื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้มื้อที่3แล้วแต่ว่าพอแต่ฝนตกกะอุณหภูมิกะสูงขึ้นพี่น้องมื้อนี้14องศาเด้อค่ะเด้อยายศิริพรบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยมื้อนี้นะคะพุ่นน่ะมึงดูฝนตกพี่น้องดูฝรั่งเศส แต่ว่าบ้านลูกสาวยายศิริพรบ่ได้อยู่ในเมืองปานใดเด้อค่ะเด้อออกมานอกเมืองจักหน่อยนะคะนี่เห็นบ่อยู่นี่ก็สิเป็นนั่นสวนปักเด้อพี่น้องข้างล่างนี่ก็สิเป็นสวนนั่นให้เด็กน้อยหน้าร้อนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นพาลูกเต้ามาเที่ยวมานั่งเล่นพามาเดินชิวๆพี่น้อง แต่ว่าหน้าหนาวนี่มันก็ต้นไม้แห้งเบิดเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่มีหยังก็เลยเป็นเงียบไปค่ะ พี่น้องค่ะดูบรรยากาศในฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อบ้านเมืองตึกเขาเป็นใดบ่คือแถวบ้านยายศิริพรเด้บ้านยายศิริพรซิตี้หมู่บ้านน้อยๆบ่มีตึกจังซี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเห็นบ่เป็นใดครึ้มเนาะค่ะเนาะคันอากาศดีก็สิดีอยู่ดอกบางคือนะคะพาชมวิวไปพร้อมนะคะเนาะเป็นยังไงคะ <laughs> นี่ล่ะ รายงานสภาพอากาศในฝรั่งเศสพร้อม <laughs> มื้อนี้บ่หนาวปานใดมึงดูบ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาว <laughs> ฮ้อน <laughs> พู้นล่ะนกก็ฮ้องเพราะนกอากาศดี นกก็ดีใจนะคะ พี่น้องค่ะนั่นล่ะก็สิมาเว้าเข้าเรื่องเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะโอ้ยนก <laughs> นกบิน เข้าเรื่องคือเมื่อวานนี่ก็เว้าไปแล้วเนาะคลิปกินก๋วยเตี๋ยวว่าทางโรงแรมมันส่งอีเมลมาอันล่ะ <laughs> ได้แล้วพี่น้อง ดีใจนำว่าเย้ <laughs> ดีใจนำบ่ ได้แล้วพี่น้องค่ะ ได้ค่าตั๋วเครื่องบินคืนแล้ว โอ้ย จั่งใดกะดีใจพี่น้องจ้า ถึงเฮาสิทำงานทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ก็มีสวัสดิการทุกอย่างคือคล้ายๆราชการนั่นล่ะ บ่ต่างกันหลายดอกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดิการในเมืองนอกเนาะ เขาสิให้สวัสดิการดีนะคะ พี่น้อง นั่นล่ะก็เป็นอันว่าวันที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะคะเด้อพี่น้องค่ะ นั่นล่ะก็ได้ตั๋วเครื่องบินคืน ก็สิได้ไปเที่ยวเมืองไทยชิวๆ ทำธุระปะปังให้เป็นกิจลักษณะ เอาแต่ละขั้นตอนไปพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมคอยติดตามฟังเด้อว่ายายศิริพรไปเมืองไทย สิไปเฮ็ดหยังแหน่ <laughs> อาจสิไปเยี่ยมเพื่อนซ้าแหน่ก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เฮาไปฮอลิเดย์ ก็สิบ่มีเวลาไปเข้าหลังบ้านเท่าใดประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็นั่นก็ค่อยว่ากัน กลับมามีเวลาก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก็เฮ็ดได้ตามที่เฮ็ดนะคะ พี่น้อง ก็บ่ลืมดอกว่าผู้ใดมาหาแหน่ ก็สิขอบคุณทุกคนนั่นล่ะ <laughs> ที่เขามาชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อ มาเลี้ยงงัวน้อยให้ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้นะคะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังกินดอก เมื่อวานนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วเต็มหม้อ ก็สิบ่ได้ลงคลิปอิหยัง ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆดอกนะคะ นั่นล่ะ ชิวๆ แต่ก่อนสิไปเมืองไทยก็ มื้ออื่นลูกสาวเพิ่นก็สิหยุด เพิ่นก็สิพาไปเที่ยวใดแหน่บุนะคะ ก็รอว่าคริสต์มาส ปีใหม่ สิไปเที่ยวใดกินใดแหน่ ก็ติดตามรับชมต่อไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นี่แหละพี่น้อง ไหนก็มาส่งข่าวส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ ตกลงคือสรุป <laughs> ได้แล้ว ค่าตั๋วเครื่องบินคืนแล้ว มีความสุขชิวๆไป จั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขกับในวันคริสต์มาสที่จะมาถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็วันปีใหม่นะคะ แล้วก็บ่ทันได้อวยพรให้ดอก แต่ว่าก็บอกไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะเด้อ <laughs> อวยพรให้ซุมื้อล่ะ อันนี้มีความสุขแม่นบ่ โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ล่ะ จั่งใดก็ขอบคุณนะคะเด้อ Merci tout le monde, mes amis français. Tout le monde, vous comprenez pas. <laughs> Si raconter des Thaïlandais, c'est pas méchant. <laughs> ไปพี่น้อง เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า หรือว่าสิพาไปเที่ยวใดเนาะค่ะเนาะ ชิวๆเด้อค่ะเด้อ ช่องยายศิริพร ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฮักทุกคนเด้อค่ะเด้อ เลิฟเลิฟเลิฟคือเก่า อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ สิบ่ได้พลาดคลิปไปเที่ยวใด คลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟค่ะ